สวัสดีครับ ของสวยๆมาแล้วเอ้ยนะครับผมสุดยอดของเขาเลยนะครับผมงานนี้มีรถจบสวยนะแบบผมปิดงานให้นะครับผม แอล เอช หนึ่งเจ็ดสอง ครับวันนี้หัวจรวดหลังคาเตี้ยหล่อๆเท่ๆเลยทำความสูงที่สองนิ้วครับวันนี้จัดไปแล้วหล่อๆเท่ๆนุ่มๆหนึบๆเลยซุปเปอร์ โอเค เอาละครับรอบๆตัวรถเลยยางที่ใส่ได้ก็จะเป็นยาง สองสามห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับผมออฟเซ็ตก็จะเป็นออฟเซ็ตที่บวกก็ยัง ลงตัวนะครับนะมา เพื่อนๆดูที่เนื้องานกันเลยครับ นี่เลยครับผมสูตรเด็ดที่เราจัดให้นะครับถ้ามีความสูงก็คือปีกนกปรับองศานี่เป็นตัวช่วยให้ได้ดีที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆนะอ่ามุม camber ตั้งศูนย์ดีเยี่ยมนะครับ นี่ระดับความชันนะครับ นะฮะโช้คเป็นคายาบ้าซูเปอร์นะครับผมก็ ลงตัวเช่นกันนะครับอ่านะข้างหน้าตามนี้ครับปีกนกปรับองศา สินค้าขายดีอีกหนึ่งชุดครับเพื่อนๆอืม อ่ะเดี๋ยวดูข้างหลังกันเลยครับตอนนี้ก็จะเป็นข้างหลังให้ความสูงด้วยแหนบนะครับผมนี่แหนบข้างละแผ่นนะครับนะครับ service bush อะไรให้แน่นหนาแข็งแรง นะครับตามนี้เลย อ่ะ มาขอบคุณครับเลย โอเค